สวัสดีค่ะ
อืม
วันนี้แม่เลี้ยงชาบู
จ้า
ชาบูแบบบ้าน
แม่ละอาบน้ำเนี่ย
จ้า
ๆใช่แม่ล่าเลี้ยงชาบูแบบบ้านๆต้องลองมากินดู
ใช่ จ้า เวลาจัดเต็ม
แม่ล่าจัดเต็มแต่ว่าแม่ล่าแม่ล่ายังไม่เคยกินแบบเป็นชาบูปกติแม่จะกินเป็นหมูกระทะมากกว่า
กิน ใช่จ้ะ
ก็เลยมาลองลองลองทำชาบูให้แกลองชิมดู
จ้า โอเค
เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ก็
มีหมูมีหมา
ไม่ได้
มีหมูเยอะ
อุ้ย มีมา
ยาย ขำๆนะคะยายนี่นี่ยายยายพูดขำๆนะคะมีอะไรบ้างยายว่ามีหมูมีหมาปะนะคลิปนี้ต้องปังแน่ <laughs> บ่คือสิบ่มีหมาดอกเนาะมีแต่หมู
ไม่
คุณยายคนสวยค่ะยาย
กินหมาไม่ได้นะ คุณยาย
ครับ
ทักทายหน่อย
กินหมาไม่ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ
อืมยายน่ารัก
มากินชาบูนะคะกับยายอ้วนยายอ้วนไม่มีฟัน
อืม
ยายยายอ้วนเอาฟันไปไว้ไหนคะ
นอนแล้วแต่เขาปลุกมากิน
เขาเขาลากความมากิน
ยายมีความสุข ยายน่ารัก
มีความสุขลูกสาวใหญ่มา
ยามเขาสิเมียเหรอ
ยามพุทธิเมียก็ห้องหายใกล้คัน
โอเคดูพี่กุ้งทำต่อ
ความจริงมันต้องมีกรรไกรตัดนะคะแต่เราไม่ได้เอามา
ค่ะ
เราทำกินกันเอง
น้ำ น้ำจิ้มมันจะเหมือนสุกี้ไหมหนู
เหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันเลยแต่ว่าเราไม่ได้ย่าง
ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้พี่แคทจะชอบมาก
ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบเนื้อย่างมันจะย่างแต่ว่าถ้าเผื่อเนี่ยถ้าเผื่อเรานั่นเราก็แค่เอามา
ค่ะ มาเด้อจ้าแสบๆน้ำกัน
ลวกลวกจุ่มจุ่ม
แสบๆน้ำกันค่ะชาบูแบบบ้านๆ กี่ทุ่มแล้วนี่
ตอนนี้
เฮา บ่หลับบ่นอน
สาม สาม สามทุ่ม
<laughs> วัน วันนี้เราไปทำบุญมาเหนื่อย
ใช
ก็เล่ยเออเพิ่งมาถึงบ้าน กินเบาๆค่ะวันนี้ พอดี สาวๆหยุด
ลูกสาวหล่ากับลูกสาวใหญ่
หยุด หยุดงานพร้อมกันนะ ก็เลย กินชาบูเบาๆเดี๋ยววันหลังเราค่อยไปนั่งกิน
เอาแม่นหยังล่ะลูก พ่อหยัง
เดี๋ยววันหลังเราค่อยไปนั่งกินเย็นๆ
ค่ะ
เอาให้เป็นแบบนี้อีกนี่ไหมไปตรง
เอา
นำโชคใช่ไหมคะ
นำโชคไหมมากินไหมนำโชค
กิน
นำโชคนี่ก็เรียกพ่อดุม
ชิมไหม
เรียก ชิมหน่อยไหม
ชิมไม่ได้ไม่มีฟัน
มามาประจอบมาที่ข้างเจ๊เขาโกอิ่มหรอครับ
<laughs>
โอ้หัวดานอนครับ
อืม
ผมดานอนแล้วครับ
อยากนอนก็ไปนอนครับ
ครับ
ต้องไปส่งนะคะ โอเค
ไอ้อุ้มกินจะข้ามกัน
จ้ะ อันนี้คลิปสั้นๆนะคะให้ดูชีวิตตอนแรงสามทุ่ม
สี่โมงขึ้นไปจังใดจังถล่มเลย
<laughs> อืม
บัดนี้แม่ลามา
ค่ะอยู่กัน
บ่บ่เปิดบ่เปิดพัดลมบ่เปิดแอร์
แม่ลูกหลานค่ะอ่ะ
บัดนี้แม่ลาเพิ่นว่าเอ้าคือบ่เปิดแอร์บ่เปิดพัดลม คนตื่นเสด็จเสด็จ
แม่แม่ดื่มได้ไหมวิตามินอะไร
ได้
เดี๋ยวแม่ดู
วิตามินดื่มได้ค่ะ
จ้ะ
ก็ซื้อมาให้นั่นแหละ
อ๋อเห็นแม่
ใช่
นี่ดีท็อกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ดีท็อกอันนี้ไม่ใช่ดีท็อกอันนี้เป็นวิตามิน
จ้ะ อันนี้แม่ชอบหรือ
อันอันนี้เป็นวิตามินซี
หรือ จ้ะหรือแม่กินอันนี้เอ่อคุณหมอถามว่าคุณแม่ดื่มอะไรมาหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่เกี่ยวไหมเพราะว่ามันเป็นวิตามินซีเฉยๆแม่
ใช่ไหม ไม่รู้แม่เลยบอกว่าไม่มีอะไรนะมีแต่ดื่มคิวมินซี
กินแค่เม็ดกับลูก สองเม็ด
เอ่อเม็ดเดียวก็พอค่ะ
ดูพี่กุ้งกินโชว์ อืมเส้นเหนียวนุ่ม
หมูกินหมูครับ
หมูกินหมูหมูกินหมู
ฉันอยากกินยาแดงตัวเป็น
เอาไปกินสิคะ นอนเลยบอก กินเขาวแล้วนอนเลยบอก
พี่กุ้งคะ
ค่ะ
เอายายไปพี่ป่าเอายายไปเก็บ
ไอ้กุ้ง
ไม่ไม่
จะจะขึ้นแล้ว
มันไม่ใช่เวียกมันนี่ป่ะเดี๋ยวมันจะไปชิมกูเนี่ย มันจูขุ
พี่กุ้งค่ะ เป็นหน้าที่ของพยาบาลกุ้งค่ะบ้านนี้มีแต่พยาบาล พยาบาลส่วนตัวส่วนตัว
อืม
ไปเอาขึ้นไป
บายบายนะคะโชคดีนะคะบายบายจ้าบายบายจ้า
พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ค่ะ
พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่
อย่าแต่งตัวสวยๆนะ
เออพวกพวกนี้สิไปนั่นนี่หน่อยวะ
จ้าวันนี้จะไปนอนบ้านเรือนไทย
เออเออไปไป
สามสาว
ไปไป
นอนแอร์เย็นๆ
คอยจะโน้ทางจริงเลย
<laughs> ให้อ้วนนอนคนเดียวกิ่ง
อืม อืมอืมอืม
หาตลบรอบทิศทางเลยคนนอนไหม
เข็มนาฬิกา
แม่ว่าเอาใจคือนอนกิ่งไปกิ่งมาเว้ยกูนอนแบบนี้คนมึงนั่น
อืม
ไปให้ปลายาย
เอ็ดไป
คือว่าเอื้อตา
บาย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 
บายบายค่ะ ยายอ้วนไปแล้วค่ะ พยาบาลกุ้งเอาขึ้นห้องนอนแล้วเปิดแอร์เย็นๆตบตูดด้วยนะคะ <laughs> อ่ะ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปสั้นๆ กินชาบูบ้านๆกันค่ะ บ๊ายบาย ติดตามคลิปต่อไปนะคะ